นโยบายนะคะเรื่องของการปฏิบัติงานที่ต่อต้านการทุจริตและคอร์รัปชันนะคะในเรื่องของการทำงานนั้นเราก็จะยึดหลักเรื่องของความโปร่งใสนะคะความซื่อสัตย์นะคะสุจริตนะคะแล้วก็สามารถที่จะให้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในองค์กรหรือคนภายนอกองค์กรนั้นสามารถตรวจสอบได้นะคะซึ่งนโยบายนี้นะคะ ตัวเองได้ใช้ปฏิบัติในการทำงานเรื่อยมานะคะ ทางนี้นะคะก็ยังได้มีการถ่ายทอดนโยบายนะคะลงไปสู่หน่วยงานที่ตัวเองกำกับดูแลนะคะรวมทั้งส่วนของนักศึกษานะคะที่ได้มีโอกาส เข้าไปนะคะ จัดการเรียนการสอนนะคะรวมทั้งเรื่องของการให้บริการชุมชนและท้องถิ่นก็อยากจะให้ทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะคะมีนโยบายในการที่ต่อต้านการทุจริตนะคะทำอะไรปฏิบัติเป็นวัฒนธรรมขององค์กรนะคะไม่จำเป็นต้องว่ามีใครมาตรวจสอบเราเราถึงจะมีการปฏิบัตินะคะก็คือให้ปฏิบัติเป็นวัฒนธรรมขององค์กรที่ดี